ให้ทายว่าใครเป็นใครทุกคน อ่ะคนนี้คนนี้ชุดจอมยุทธคนนี้คือใคร แล้วก็ชุดแม่มดคนนี้คือใคร แล้วก็น้องหมาสีฟ้าคนนี้คือใคร
น้องหมัว
ทุกคนได้ยินเสียงกันหรือเปล่า
ก็นี่นะคะทุกคนที่เรา สวัสดีครับ
อ๋อ น้องหมัว
สวัสดีครัชั
ดีคร บเย
มาแล้วมาแล้ว
้พี่ว
เออ สวัสดีคีรับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว เสียงพอดีไหมหรือว่าเราต้องปรับเสียงกันเอ้ยทำไม
เดี๋ยวค่ำนะครับ ฮะอ๋อพอดีมือผมมันติดอ่ะขอโทษด้วยครับพี่แต่ว่าเออเรา
เฮ้ย ทำไม
เรามาเริ่มเริ่มพิธีกรรมพิธีกรรมในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับก็
เฮ้ย แค่ขอช้าไปนิดเดียว ไม่ไง
ลง เออ
ทำไมทำไมเราเริ่มอย่างนี้ทุกไลฟ์เลยนะ
ว่ามืออย่าหลุดจากเมาส์
<laughs> เรียบร้อย
ลงมาแล้ว
ลงไป อ่าผมลองปล่อยดู
เออ
เอ้ย ไม่ใช่ปล่อยแบบนี้
เราไปกันเถอะนะพี่เราไปกันเถอะ
นี่นะ
เออ
พี่
เออ
พี่เกาะหัวหนูทำไม
ทำไมทำไมนั่นยังวะ
ทำไมเหนียวจังวะ
นั่นมาก
ไอ้เว่เหนียวจัง
อืม อืมอืมโคตรเหนียวเลย
เหนียวอ่ะ
เราจะอยู่กันอย่างนี้อีกสองชั่วโมงให้หลังเราก็จะอยู่กันท่านี้
ไหนผมผมเชื่อว่าพี่ขึ้นได้นะผมเชื่อว่าพี่จะขึ้นได้
เช็คเสียง เอ้ ยเดินได้ยังไงมันเดินได้ยังไง
ถ้างั้นพี่พี่ไปเช็คเสียงก่อนนะพี่เออจะได้แบบว่าเออดูว่า
ไม่
balance เสียงดังเบาอะไรงี้ไง
พี่ทำไมปล่อย
<laughs> ทำไมขานเนี่ยเหนียว จังวะ
Digital sound check.
คนอื่นออกไป
พี่เป็น sound check ก่อนเร็วๆนะ <laughs> จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
Digital sound check.
กลัวมาก
เสียงเสียงเสียง Ivy เบาใช่ครับผมผมรู้แล้วแต่ว่าผมตอนนี้ผมต้องเอา
น่ากลัวมาก
Ivy ลงก่อนผมต้องเอาลงก่อน
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด
อ่า
A few moments later.
นี่นะทุกคนเราอัปเกรดแล้วอันนี้เป็นล็อบบี้ที่มีพู
กว่านะครับ ดูเหมือนว่า
มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีที่ขูดมะพร้าวหรือ
เออ
Oh shit, not good.
เปล่าอันนี้คือกระกระกระ
เหลือจะเชื่อ
นี่นะ เอ้ยเราขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นไงช่วยด้วย ช่วยด้วย
มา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 นี่มานี่
เออ
มานี่มานี่
ทุกคนช่วยด้วยช่วยกด
มามามา
พี่ทำอะไรอ่ะ
น้ำหรือว่าช่วยดึงขึ้นวะเนี่ย
ช่วยดึงขึ้นอยู่เนี่ย
อ๋อ
มาขึ้นมาขึ้นมา
เออ เออ
ขึ้นมาพี่
เอ้ยขึ้นไม่ได้เลยพี่ต้อง
แป๊บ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 
ทำอะไรอยู่วะเนี่ย
กระโดดกระโดดยังไงวะ
แป๊บ แป๊บ
กระชากผม
เจ็บหนังหัวหมดแล้ว ขึ้นไงวะเนี่ย
พี่ชูมือ นี่ชูมืออย่างนี้กดซ้ายคลิกคลิกซ้ายขวา
ชูมือชูมือกดตัวไหนนะ คลิกซ้ายขวา
เวทนาตัวเอง
ชูเอ่อแหงนหน้าขึ้นฟ้าด้วย
ชูชูมือขึ้นชูมือขึ้น
ชูมือขึ้นกดอันไหนนะ
คลิก
เลื่อนเมาส์
เงยหน้า
ซ้ายขวา
เลื่อนเมาส์
ขึ้น แล้วก็คลิก
เออ
เงยหน้า
ซ้ายขวา
เงยเงยหน้า
คลิกซ้าย
เมาส์ซ้ายกับเมาส์ซ้ายคือมือซ้าย
เออนั่นแหละ
เมาส์ขวาคือมือขวา เออ นั่นแหละ แล้วพี่ก็เดินมาข้างหน้าเออ
แล้วก็เอามือไปพาด
เออ
นี
เออเก่งมาก
่ โคตรเก่ง
ขอบคุณนะ โอ้ย
โอเคเลย
มันไม่มาแบบนึงนะ
ไง
ช
ซอมบี้ที่ไหนนะคะ
ู ชู
เอาละ
ชู ชู
เคยเห็นคลิปแบบไอ้นี่ป่ะที่หมามันคาบไม้แล้วมันเดินผ่านประตูไม่ได้อะ
อ๋อ
โคตรน่ารักเลย
ได้ได้ได้
ต้องต้องต้องให้ Ark ทำอ่ะ นี่เหรอ
ทำอะไรน้อง Ark น้อง Ark ทำอะไรอ๋อโคสเพย์เป็นน้องหมาค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเผื่อเผื่อทุกคนอยากเห็นเผื่อทุกคนอยากเห็นอ่ะ Ark Ark
ผ่านประตูไม่ได้ น่าเอ็นดูมากทุกคน
Ark Ark ออกออกไปก่อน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 อ่ะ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 
ออกไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
อ่ะอ่ะเผื่อทุกคนอยากเห็นครับว่าสภาพ Ark เป็นยังไงครับ มา Ark Ark ลูกมานี่มา โอ้โอ้ติดติดเลยลูกติดเลยลูกโอ้ตายแล้ว โอ้ยหนูหนูหนูวางไม้แล้วก่อนหนูวางไม้แล้วโอ
นี่เอาด้วย
้ ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเออเออดีมากเก่งมากเก่งมากโอ้อ่ะลูบหัวลูบหัว
เป็นดาราเจ้าบทบาทแบบนี้
เออลูบหัวอ่ะ อืมลูบหัวลูบหัวโอ้
มา
กระเช้ามันสูงไปอ่ะพี่กระโดดไม่ถึง
อ่ะ
ขอโทษแป๊บนึง
เอา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วขอโทษขอโทษได้ปะล่ะขอโทษ
เข้า
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มนี่เดินขึ้นได้เลย
เดินไปได้เลยใช่ไหมชุ่มไม่ต้องชูมือแล้วอุ้ยขอ่โทษ
เออนี โอเคมาเดี๋ยวผม ผมนำส่งเอง
แล้วไม่เอาไม้เหรอไม่เอาไม้เหรอ
ไม่ต้องแล้วพี่เราเราเราไม่ต้องใช้ละ
โอเค โอ้
แฟนมา
ทุกคนขึ้นลิฟต์ โอ้โห
เออได้แล้ว
สูงเหมือนกันนะเนี่ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยจะไปหยุดที่ชั้นไหน
มาครับขึ้นมาเลย
หยุดแล้วเหรอ
พี่วีมาแล้วบอกด้วยนะ
หยุดนี่แหละ
มาแล้ว
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค มาได้อ่ะ
ไปไหนอ่ะไปหาแฟนเหรอ
เฮ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องพี่พี่อยู่ตรงนั้นพี่อยู่ตรงนั้นพี่พี่ไม่ต้องไปไหน
<laughs> เดี๋ยวผมขึ้นไปหานะพี่
หมากนุ่ม
ยุ่ง
มาหมักนุ่ม
หมากนุ่มกับ ฟรีทอล์คเขา
ใช่อะไรนะไม่ไม่ไม่จ่ายเงินพูด
ชุ่ม จ้า
เออ
ทุกคน
เออ
อ่ะมามามา
พี่ขึ้นไป
ไม่
จับมือ
ฮึบ
ได้อ่ะ
จับมือฉันไว้
อือ อือ
ไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
มา
ขึ้นไป ขึ้นไป
คุณเอ๋
เ
เออ
โอ้ยขอบคุณนะ
ปล่อยมือ
อ
ขอบคุณทุกคน
เออ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
อุ้มชูอุ้มชู โอเค
ครับ
ขึ้นมา
มาครับ
ขึ้นมาโอ๊ย
พี่พี่ลงทำไม พี่จะลงไปทำไม
ขึ้นมา ขึ้นมา
เออชูมือก่อนพี่ชูมือเออชูพี่ชูชูสูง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 ชูไกลๆหน่อยอันนี้อันนี้ติดกล่องละโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ มัน กล่อง
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้นะเดี๋ยวผมจับให้นะ อืม
ไอ้เหี้ย
เออไม่ได้เล่นเลยแล้ว
ชุบ
เออ
เออ
สุดยอดพี่
ดึงดึง
ชุบ
พับจอลง
ชุบ
ดึง
โอเค
ดึง
ชุบ
ดึง
ชุบ
ดึง
แมงน้ำแมงน้ำช่วยวีหน่อย
ขึ้นไม่ได้แล้ว
แมงน้ำแมงน้ำ
มัวแต่พะวง
มาร์คเป็นตัวของตัวเอง มาร์คผิดตรงไหน
อ่าอ่าอ่าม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 า
คนพะวงไม่สนใจเพื่อน
ไปเออว่าอ้า
เอา
มันก็จะตายเราก็จะตาย
อ่าอ่า
ขึ้นไปพี่
สรุปตายกันหมด
มาดิมา
ขึ้นไป
ปล่อยมือปล่อยมือไอวี่ปล่อยมือ
เออ พี่ปล่อยมือด้วยพี่ปล่อยมือพี่พี่ปล่อยมือ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไอวี่ปล่อยมือเออ
<laughs> ผมปวดหัว ไป
สวัสดี
เราครูแดงกำลังหัวเราะอยู่
โอเค มาแล้วมา โอ๊ย
อยู่ไหนกันเนาะนี่เราอยู่ที่ไหนอะมีศาลพระภูมิด้วยเหรอ
โอ๊ย พี่
เออ เออ
พี่หนูว่าพี่เล่น Home Sweet Home เยอะเกินไป
จริง
มัน save ได้หรือเปล่า
เออบ้าเลย